ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบรักการปลูกพืชผักทุกๆท่าน วันนี้ก็ วันศุกร์ที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2563 ปีหน้าก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ ปามาเก็บ อัปเดต เก็บมะเขือเทศพันธุ์สีดา ให้ดูใกล้ๆ ลูกแดงแดงครับเนี่ย ลูกแดงชมพู แล้วก็มี ลูกเล็กๆแดงเหมือนกันนะครับเนี่ย สีสดน่ารับประทานมากนะครับเนี่ย ก็เก็บกินไป 3-4 รอบแล้วนะครับเนี่ย ลูกก็ยังดกอยู่ กล้องสั่นนิดนึงนะครับ ลูกแดงแดง ลูกเขียวก็ยังมีครับเนี่ย ปลูกเองปลอดภัยไร้สารพิษนะครับเนี่ย อันนี้หนอนกิน เพราะเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง เราใช้แค่ วิธีการของเราก็ไม่ได้ฉีดยา ฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีดครับ พูดง่ายๆก็ว่ามันขี้เกียจนั่นเองครับ <laughs> ปลูกแล้วก็รดน้ำนี่ก็ ขยันรดน้ำนี่ก็พอแรงแล้วเนาะ เพียงแค่เราบำรุงดินให้ดีนะครับ พืชผักของเราก็จะสวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็ปลูกไว้ไม่เยอะๆแล้วครับ ปลูกไว้พอรับประทาน อันนี้ข้างๆเป็นข้าวโพด อีกไม่นานก็น่าจะได้ กินแล้วเนี่ย มันเริ่ม ไหมเริ่ม แห้งแล้ว พวกข้าวเหนียวนะครับ แต่ยังไม่แก่ทักเท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บกันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ครับลูกแดงๆ สีสดน่ารับประทานมาก ไปกินกับยำหรือว่า เอาไปใส่พวก แต่งหน้ายำเนาะ อร่อย ส้มหวานดี ติดกิ่ง ครับ สีสดใสน่ารับประทาน ชัดครับ ปลูกเองกินเองนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ โควิดระบาดหนักกันอีกแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเนาะ ไปไหนก็ต้องใส่ แมสกัน อย่างน้อยๆเราปลูกผักไว้ รับประทาน เราก็ไม่ต้องไปข้างนอกเนาะก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายแถมได้พืชผักปลอดภัยไร้สารพิษนั่นเองนะครับเนาะ ยุคนี้เป็นยุคที่ คนต้อง อยู่ระยะห่างกันเนาะ ห้ามอยู่ใกล้กันเดี๋ยวติดเชื้อกันง่ายเนาะ มาปลูกพืชผัก กินเองนี่ก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้ความดูแลนิดนึงนะครับต้องเอาใจใส่ ลูก กลมๆสวยๆ ช่วงนี้ปลูกผักเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็อากาศหนาวไม่กี่วันเองครับที่จังหวัดพิจิตร 3 วันวันนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยว ตัดข้างในนู้นครับเห็นลูกแดงๆ ลูกชมพูนิดหน่อยก็เก็บได้แล้วเนาะ เพราะว่า ปล่อยไว้มันจะสุกเกินไปนะลูกแตกนะครับอากาศเย็นด้วย ก็ วันนี้พามาเก็บมะเขือเทศนะครับ นี่ ได้ไปใส่ ยำแล้วแล้วก็ ส่วนที่เหลือก็ทยอยเริ่มสุกเนาะ สุกไปเรื่อยๆนี่ยังเก็บไม่หมดเลยครับเนี่ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บมะเขือเทศจอยแน่ มะเขือเทศ ลูกแดงแดง ฝั่งนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ยาวเดี๋ยวจะเก็บพันธุ์ไว้ ก็เป็นพันธุ์แท้อีกแหละครับ ก็พยายามหาพันธุ์ ที่ไม่ใช่พืช GMO มาปลูกนะครับเนาะเป็นพืชแบบ สามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกในปีต่อๆไปได้เรื่อยเนาะ พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์สีดา ที่กินกับส้มตำ ก็อร่อยหวาน มีรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อยเนาะก็กินกับส้มตำอร่อยมากครับ หรือจะเอาไปใส่ยำก็อร่อยนะครับ ถ้าเอามือปิดมันไม่ค่อยจะมีขั้วนะครับถ้า มีขั้วอย่างนี้มันจะ เก็บได้นานนะหลุดไปแล้วเสียดายครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกการติดตาม ก็ขอให้ทุกท่าน สนุกกับการปลูกผัก แล้วก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม